A B C D E F G น้องเฟนอาบน้ำแล้วอารมณ์ดีจังเลย อารมณ์ดีจังเลยค่ะ น้องเฟนจ๋า น้องเฟนจ๋า หนูชื่อเด็กหญิงพรชวันค่ะ น้องเฟนอารมณ์ดีจังเลย น้องเฟนจ๋า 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 ไหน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  ใครชื่อเฟนยกมือหน่อย ใครชื่อเฟนยกมือให้ดูหน่อยสิ ไหน ไหน น้องเฟนเองค่ะ หัวเราะดังๆหัวเราะให้ดูหน่อยไม่อมมือค่ะ ไม่อมมือค่ะ